โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยตัว นิดนึงไปแล้วเออ เออเออนั่นแหละเออเฮ้ยได้แล้ว โอ้ยเออ โหดเลย นี่ว่ายน้ำหันหลังเลยแหละ ขาถึงบ้านตรงนั้นน่ะ ดูว่าชิวก่อน เอาหรือเปล่า น่ะพี่เฟิร์สหน้าพี่เฟิร์สเลือกให้น่ะอย่าอย่าไปแย่งพี่เขานะเอาปิดไป
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบช่องเฟิร์สเฟย์ channel เซ็กซี่
จะไปไหนคะจะไปไหนคะ
วันนี้จะไปเล่นน้ำที่อะไรไม่รู้นะคะ
น้ำตก
น้ำตกค่ะ
น้ำตกที่มวกเหล็กจะบอก พี่เฟิร์สแต่งตัวใส่เสื้อชูชีพอยู่
ไปน้ำตกเสือสาวน้อย
โอเคเดี๋ยวไปที่ไหนเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีโอเคไหมครับ ข้าม ปิ้ง อ่ะแล้วถึงไหนกันแล้วคะตอนนี้
เราถึงน้ำตกกันแล้วนะคะ
เรามาน้ำตกอะไรดงอะไร
น้องไถ
ดงพญาเย็น
เรื่องอะไร
ดูดีลูกเดี๋ยวหัก
อยู่ที่ไหนอยู่อำเภอ
อยู่อำเภอ
มวกเหล็ก
มวกเหล็ก
จังหวัด
ชุมพรบุรี
จังหวัดอะไรนะคะพี่เฟิร์ส
ชุมพรบุรี
สระบุรี
คมคอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างกันเนาะ อันนี้รถเขาเริ่มมาแล้ว นี่กี่โมง
สี่โมงพอดี
สิบโมงเช้า
แต่ยังหนาวอยู่เลยนะเพราะว่าน้ำ
คนยังไม่ค่อยมี อากาศยังเย็นอยู่
เดี๋ยวเราลงไป กันเลยนะคะ
ป่ะเดี๋ยวเตรียมเอาของก่อน
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำหน่อยเดี๋ยวแม่ใหญ่ก็จะไปเข้าลูก
ห้องน้ำอยู่นี่ไงแม่
อืมอืม
เนี่ยห้องน้ำอยู่ตรงเนี้ย
นึกว่าอนุช
มาเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันว่ามีอะไรบ้าง ไป ไปข้างล่างกัน นู่นมีของขายด้วย มีของเล่นเต็มเลย โน่นพี่เฟิร์สกับพี่เฟน
มาตอนบ่ายก็ไม่ยอม ใช่เด็กน้อยอ่ะมันรีบ
ข้างล่างข้างล่างเขาก็จะมีที่นั่ง
เห็นไหมล่ะ
อยู่ตลอดเลยนะคะ อะไรนะแม่จ๋า
อ๋อเออป่ะ
มาเถอะ
เขาบอกว่าคือทำไมมาแต่เศร้ากันแท้
เราก็ไม่อยากถึงสายเนาะพอมาถึงเช้าโอ้มันเย็นนะ
เออ ใช่
นี่มีของขาย
ทำไมมามาแต่เช้ากันแท้
มี โอ้เขาก็มีเสื่อให้แม่ดูดิ มีทางลงมีอะไรเต็มเลย
เออเจ๋วเลยอ่ะ
เออ นี่มีอาหารด้วย
ที่เรามาเล่นนั่นแหละ
ก็ใช่ อ่ะ ที่นี่เป็น น้ำตกดงพญาเย็นนะคะอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี แล้วก็ข้างบนเนี้ยก็จะเป็นอาหารเป็นพวกเมนูส้มตำปลาเผาหมูย่างอะไรพวกเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลย อุ้ย
เดินดีๆ ลื่นนะคะ
<laughs>
เนี่ยมันลื่น เขาก็บอกว่ามันลื่น
ก็มันลื่น หมวกมันบังอ่ะเอาหมวกขึ้นให้หน่อย อุ้ย
อืม
เยอะเกินแม่ พอ
ถ่ายดูยังถ่ายยัง นี่นี่มามานี่
ก็เขาพาเดินไปทางนู้น
ตายายก่อน
ไม่ได้เอาไม้จิ้มฟันมาเลยไม่ดีเลย
โอ้ย ข้างบนนี้มีอาหารด้วย มีชูชีพมีห่วงยาง
เล่นไหวเลยหนูไม่หนาวเหรอ
ไม่
จะเล่นเลยหรือ
เชิญค่ะไม่หนาวก็เชิญค่ะ
เดี๋ยวดูพื้นก่อนลื่นลื่นเมื่อกี้ลื่น
ยายไม่ได้เอาเกงขาสั้นมาเดินเล่นเลย
ลื่นมาสองรอบ หุยพี่เฟิร์สมีปลาตอดเท้าด้วย
ไม่นึกว่ามันจะเป็นน้ำแบบย้อน
เดี๋ยวผมขอดูก่อนครับเดี๋ยวผมเรียกก็ได้ครับ
เป็นน้ำแบบ อะไรอ่ะเย็น
พี่เฟิร์สหาง
เอาเอาหางขึ้นลูก
หาง
ได้ได้
ปีนลงไหมล่ะมา เอาตัวน้อยมา มาลูกมา
โอ้ยทางนู้นก็น่านั่ง
แม่ แม่
หนูม้วนอ่ะอ่ะค่อยๆ
ไม่ได้อ่ะ
ม้วนไว้สิม้วนไว้
ม้วนไม่เป็น
มานี่มาแม่เก็บให้
เอาใส่เอวนี่เอาใส่เอวน้องเพนเดินดีๆลูกมันลื่นนะ
เออดีขี้ไข่
ถ้าล้มแล้วไหลไปกับน้ำกินแล้วก็กลับบ้านเนาะ
อืม
แต่ก็ไม่ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่
น่าเห็นไหมล่ะเงาพินอย่าให้เปียกเลือดตูดทิ่มแล้ว
ไปเถอะเล่นเถอะ
ดู
อืม
ดูคนมาเล่นน้ำตกค่ะ
นะ เออ
เล่นกับเขาได้ด้วยไหม
เอาไหมเอาไหมเล่นไหมลูก
ขาไปจุ่มเลยถอดรองเท้าออก
อืม
อ่ะแม่พาออก
อืม
บุ๊บเลย
น้ำหน่อยสั่นแล้ว
ไหน เมื่อกี้ทำไงเด้งไงดึงเงี้ย
มันหนาว
ฮึบฮึบฮึบ มันจะหักไหมอ่ะ
เจออะไรด้วย
ไม่หักใช่ไหม
ไอ้ยาช่วยหนูด้วยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ไม่เห็นเยอะมากเลย
ใช่หินเยอะแล้วก็ลื่นนะระวังลื่นน้ำตกก็มีแต่หินแต่ตรงนู้นน่ะปลาทั้งนั้นเลย
เออไปเอ๊บเอ๊บเอ๊บระวังลื่นหิน ว่ายขึ้นไป เออไปแล้วกิน เออขึ้นไปขึ้นไป
มันจะว่ายทวนน้ำไหวไหม จะว่ายทวนน้ำไหวไหม
เออ
เรียนว่ายน้ำแต่ว่ายน้ำไม่เป็น
เออ เปิดเปิดเดี๋ยวจะจม อีกทีเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวเฟชชี่ก็เล่นได้แล้วเนาะเฟชชี่เนาะเออ
มันต้องหินแบนๆหรือเปล่าหรือเป็นดิ
ทีเดียวเท่านั้นแหละ
น้ำเย็นน้ำเย็น ค่ะ มีเรือด้วยเหรอ
มีสไลเดอร์
เออ
เออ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 
เป็นสไลเดอร์จริงๆด้วย
พอดีเลยพอดีเลย
ระวังลื่นนะลูก
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
เป้าแตกเป้าแตกแน่เป้าขาดแน่
หรือ อืม
แต่นี่มันก็ไปขอเซ็นที่บ้านก็ไม่หลายคนแล้ว
เป็นเข่าลูกหมดแล้ว เอาเป็นรีขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้นเออ
ไม่ต้องให้มันเขาเวลามีออกมาก็น้อง
เดี๋ยวนี่มาขึ้นฝั่งนี้หรอก นี่มาขึ้นฝั่งนี้
เออดันได้พี่เฟิร์สแกว่ง
ไปรีบจับให้พี่
แต่เพราะว่า
แน่นหนาอยู่นะ
หน่อยไม่แบบเอง
มันก็ไม่มีจริง
นั่นน่ะหินน่ะเป็นรีแกว่งให้หน่อยค่ะ เป็นรีแกว่งให้พี่เฟิร์สหน่อย อึ๊บอึ๊บ
แต่ว่า
อืมอืม
เอ๊ะ
อืมอืม หมูหรือเปล่าเนี่ยลูก
หูละมั้ง
เออเอามาที่ เอา
ใช่เราเรา
นม
เราแล้วก็น้องเรา ขาย
กินนมแหม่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 ม
ร้อนจีเลยอ่ะ
อ่ะแหม่ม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 
มันออกจากหม้อมาใหม่ๆเลย
อ่าก็ต้องอย่างนี้แหละขายของอะเนาะมา อ่ะแหม่ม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 อ่ะเอาหมวกเอาลูก
เอาลวกมือไว้
ครับผม
นั่น
หนูก็ลงง่าย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรลอย
นู่นหนูไปทำข้างบนนู่น
เริ่มใหม่พี่เฟิร์สมาเริ่มตั้งแต่หัวดิแล้วก็ปล่อยมันไหลมาเพราะว่า
ไปนู่นเลย
น้ำมันไหลไปข้างล่างอ่ะ น่าลองนอนใหม่ดิ นอนได้ไหม
ไปอีกหน่อยนึงนู่นน่ะ
ตรงไหน
เนี่ยที่หนูว่ายมาเมื่อกี้แล้วก็นอนไหลลงมาหาแม่
ขึ้นไปอีกหน่อยขึ้นไปอีกหน่อย
ขอยืนอยู่บนนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะมานี่
ต้องไปด้วยนะนะ
ค่ะ ว้าว โอ้ ยเออ โหดเลย ถีบ
เขาบอกห้ามวิ่งนะ ดูตรงนู้น เขาบอกว่าห้ามวิ่ง
ห้ามใช่อะเขตที่มีลูกตุ้มอ่ะห้ามเข้า โดนพี่เฟิร์สมาละ
ไม่ไม่
เป็นห้ามวิ่ง เป็นตัวอะไรลอยนู่น เฮ้ยเฮ้ยอะไรมันลอยลอยอยู่ตรงนั้นวะน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อึบกระดึบนี่
ดูนี่นะ
นี่ว่ายน้ำหันหลังเลยแหละ
น้ำเข้าเลยเหรอ
ขาถึงบ้านตรงนั้นน่ะ ไงลึกใช่ไหม ปึ๊บ
เราเราก็ร่วมดันดิน
เฮ้ยว่ายน้ำแน่แม่เรียนว่ายน้ำจะว่ายน้ำไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ใช่แล้วมั้ง
มาดูนี่นะ
ค่ะ โหดไป ระวังขาทีบหินนะคะ อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่เด็กหนาวเลยคนโตก็หนาวเย็นแต่นี่นี่นี่
มันเย็นไง
น้ำมันเย็น
ได้
เอาพ่อไม่เห็นหนาวเลย
ก็พ่อไม่ได้ลง
นั้นที่มีคน
พ่อนอนสบายใจเฉิบกับน้องเนี่ยดูดิ
มีคนขึ้นไปนู่นเหรอนี่ไงทางขึ้น
นอนดิ้นดิ้ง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 นี่เนี่ย ใช่ไหมคะ
ฝั่งนู้นหรือเปล่าที่เป็นทางลงขึ้นไป มีเสื้อผ้าตากด้วย ไหนตาดูแล มันไงเสื้อผ้าตาก ผ้าอย่างนั้น
เอาข้าวไปเยอะ
สั่งฮะเขาก็หิวแล้วแหละ ยังไม่ได้กินข้าวเช้า
อ่าอ่าอ่าระวังจะติดหิน
มาดูเมนูอาหาร
ไก่ทอดอีกแล้วไม่เห็นจะกินเลย ไก่ไง
อยากหมูนะ
อืม ซื้อมาจากบ้านป้าหมู เอาไปแล้วไปถูอร่อยนะลูกอย่างเงี้ย
ยำ
ของเหนียวอุ่น
ข้าวผัดไหม
ขอกินอาหารหน่อย
กินข้าวผัดไหมคะ
ข้าวผัดทะเล
ขอกินข้าว
เนาะจานใหญ่
เอาอะไรคะ
โอ้ย
ข้าวเหรอ
นะ
ข้าวโพด อ๋อเอาข้าวโพด
ทุกวี่ทุกวันไม่มาแล้ววันนี้โทรมาไม่ได้อยู่บ้าน
หักครึ่งไหมคะ
ฮะ
จริงเนี่ยอยู่หมวกเหล็กเนี่ยหนู
อุ้ยร้อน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 เดี๋ยวนะคะ
ทำไมลม
โอเค
เบบี้
เออเนี่ยอีน้องพีมันมาเลยพาเด็กๆมาเล่นน้ำเนี่ยหมวกเหล็กเนี่ย
พี่เฟิร์สเอาข้าวโพดไหมอุ่นๆครับ พี่เฟิร์สลองดูไหมลูก
โอเคเออมา
ไปนะที่ไข่
ได้จ้าเออมาเอาได้เลยวันไหนก็
ใช่ ข้าวโพดเขามีข้าวโพดขายด้วย ร้อนๆเลยอ่ะเฟิร์สคลาส
เออเตรียมไว้ตั้งแต่วันพุธแล้ว
มาอุ่นๆจับไว้จะได้ไม่หนาว
หนูจะไปหาที่ไข่
แล้วก็ถ้าหนาวมากขึ้นมาห่มผ้าก่อนเด้อรู้ไหม
ปลา
น้องพี่เฟิร์สจะไปไหน
แต่มีมดแดงไฟด้วยนะคะ
แต่มีมดแดงไฟด้วยนะอร่อยไหมคะข้าวโพดอ่ะ เด็กน้อยมันกินง่าย
ดู พี่เฟิร์สจะไปไหน
ปลามัน
อ๋อ
อันนี้เอามาก่อน
พี่อยากวางไข่ไปเนี่ย
หนึ่งสองไป
ต้นน้ำมันลึกหน่อย
ใช่
มันจะลงตรงไหนมันมีตัวลอยอยู่นะ
ตรงนั้นขาไม่ถึงไง
อืม เล่นกันก่อนได้
อันนี้อร่อยครับพ่อ มันก็ไม่ได้ตั้งใจเอาจุ่มหรอกเหมือนเดินแล้วจะล้มมือก็เลยค้ำ
เดี๋ยวมากินนักเก็ตกับเฟรนช์ฟรายให้กับตั้ง
เล่นกับใครคะ
มาแล้ว
ดูน้องเล่น
มาแล้ว
ฮะ ฮะ
เอ็มมา
อืม
โน่เห็นป่ะโน่ หวานเจี๊ยบ
หืม หวานเจี๊ยบหนาวไหม
ระวังหล่นระวังหล่น
หนาว
ค่อยๆเดินมา
รอดูขอดูปากหน่อย
เดินมาเลย
<laughs> ปากเขียว ปากเขียว
แม่บ้านบ้าน
ใช่ข้างบนมีบ้านด้วย บ้านไหนไม่รู้
อืมค่อยๆมาเออเป็นแพทย์มันก็ปกติ
เฟลลี่สายทนมากเฟลลี่ยังไม่ขึ้นเลย หนาวไหมคะ
พี่แกเขาจะเอาไปเป็นแพทย์อยู่แล้วไม่ได้อยากได้นะ แพทย์เลย
นี่เดี๋ยวผมพลาดเหรอคะ
ที่นี่เขาแย่งกันอยู่
แม่อยากลองใส่ห่วงยางอัน
มาละน้ำโค้กมา
มันเป็นเหมือนเขาเป็น
นึงน่ะ
เอาห่วงยางเหรอ
ไม่เอาไม่ลองมอง
อืม
นี่มานี่
ห่วงยางแบบนู้นน่ะ
แพทย์ไม่
น้ำมันไม่ลึกเลย
เลยแค่มาอย่างเดียว
เดินมาข้างพี่เฟิร์ส
หนูจะไปตรงนู้น
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเฟิร์สเอาเป๊ปซี่ให้เอาเปล่า
หนูจะไปตรงนู้นอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็เอา
ก็เห็นมีชูชีพเดินมานี่
หนาวอยู่ตรงนี้ก็มีเสื้อชูชีพ
หนูจะไปตรงนู้น
มันใหญ่เลย
นอนไป
หนูจะไปตรง
น้ำ
หนึ่ง
แป้วหยุดแล้ว ค่อยหนาวแล้วใช่ไหม มาแล้วนักเก็ตกับเฟรนช์ฟราย
เลย นักเก็ตนี่แหละ
เจ็ดสิบบาท
โอ้ร้อน
พี่แค่ของเยแพง
ในบ้านและลูกคน
ซื้อไก่สิบโลเอาสิบโลอย่างว่า
หนาวหนาวหนาว อร่อยไหมเฟรนลี่ อร่อยนะ อร่อยเลย
ขอผ้าเลย
เออไม่รู้เหมือนกัน
ให้หน่อย
อ่ะ
ไม่ถอดอันนี้ก่อนเหรอ
ดี
อืมอืม
อ่าจะยืน
ร้อน
ร้อนไหม หนาวมากกว่า
ร้อนนิดหน่อยไม่ได้
ร้อนนิดหน่อยหงายไปนู่นนะลูก
ขอไม่ได้ ร้อนนิดหน่อย
ลงน้ำตามเลยนะ อ่ะลงน้ำตามเลยนะ
อร่อยไหมคะ
โอ้ยโดน
อร่อย
เนาะ
โดน
ยั่วๆจ้าเฟลลี่ยั่วๆจ้า
ก็กินแบบ
อืม
ทำแม่ไม่ให้กินเหล้า
ระวังฟันหลุดนะมันร้อนอ่ะ
ทำแม่ไม่ให้กินเหล้านี่
กินก่อน
จะร้อน
คือนี่
อืม
นี่คือสาม
อื
เนอะเออใช่
มอร่อยจ้า
ต้องค่อยๆถอน อันนี้หายก่อนไปอีก ฟันกรามหรือแดง
อ่ะพี่เฟิร์สอะอร่อยไหม
ฟัน
ไม่อร่อย
ฟันปลอมใช่ไหม
<laughs> หนาว
อร่อยมั้ย
อืมยั่วยั่วจ้า น้อง
เดินหาเลยเดิน
มองพี่พี่กิน น้องหิวหรือเปล่า แต่น้องไม่กิน
นะ
เอาเลยเออเอาไป
อาปาก
อย่ายัดปากน้องนะลูก
เอาไหมคะ
อ้าปากแล้ว
ตรงไหนอ๋อตรงนู้นน่ะเหรอเนี่ย
เนี่ยขึ้นไปได้เหรอลูก
ตรงนี้พอ
มันไม่ลึกมั้งตรงเนี้ย ค่อยๆเดินไป
พี่เฟรนหนาว
เนี่ยเหรออืม
ขึ้นมาแล้ว
หนูก็ค่อยๆเดิน
เดี๋ยวรอก่อนแล้วว่าก่อนพี่เฟิร์สหนาวแล้วนะมากินข้าวก่อน
เอาห่มผ้าก่อนนะห่มก่อนแล้วค่อยลงไปเล่นใหม่
เลยน้องหลับแล้ว
ฮะ เจดีใหญ่
ไม่ไม่
มีลิงมีลิงไปป่วน
เนี่ยช้างน้อยเนี่ย ช้างน้อยน่ะเนาะ ช้างน้อยไปเล่นกับเขาไหมคะโอ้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 โอ
ใช่ค่ะตรง้นั้นนะปลาเยอะ แต่พอหนูลงแล้วมันก็จะหนีเปล่า ปลาทั้งนั้น
ตรงไหนตรงไหน น้องเหรอไหนไหนไหน
ขยับอีกขยับอีกบัฟร่วงปุ๊บนี่ ระวังลูกระวังโขก
<laughs>
เผลอไปเผลอมามันพลิกกลับลงน้ำป๊อก
หัวจุ่มน้ำอีกไง
โน่นต้องให้พ่อจ๋าลงไปเอาหนูนั่งอ่ะโหนน่ะ มันไม่ไปเนาะหน่อยไหมมันพัฒนาของมันไม่ใช่อยากเล่น
ก็คือก็อยากเล่นไง
ลอยนั่งมันเอาโหน
ก็อยากเล่น ไปแล้วพี่เฟิร์ส
ต้องมัดขึ้นถึงหน่อย เข้าแล้วถึง
อืม อืมพอพ่อไปเดินไม่เป็นเลยน้องแฟน <laughs> เฟลลี่หนาวเหรอ ไม่ต้องเล่นก็ได้ให้พ่อไปกับพี่เฟิร์ส ดูพี่เฟิร์ส ควักน้ำ <laughs> ว่ายได้ไหมคะ เฟลลี่ ว่ายได้ไหม ว่ายได้ไหมคะเยี่ยมเยี่ยม ตีขาไหวเปล่า ต้องตีขาดุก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 ได้ไหม ติดใจติดใจเฟลลี่ติดใจว่ายน้ำ พี่ลองปล่อยนอนหงายดิลอยตัวอย่างน้องเฟิร์สได้ไหม อืม
มันพยุงตัวมันไม่ได้ เอามันลอยเออเอาขึ้นไว้ขึ้นไว้อ่า เออ
ใช่ตูดก็จะโด่งไงเพราะว่ามันว่ายน้ำไม่เป็นไง <laughs>
ต้องเอาห่วงยางไปเซ็ตกันเหรอไม่เอามาเลย
ลืมไง เดี๋ยวพี่เฟิร์สเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เตรียมแล้วคราวนี้จะไปแกล้งอะไรเฮ้ย เดี๋ยวพี่เฟิร์สแกล้งอะไรนะ เราไม่แกล้งไม่แกล้ง
เออ
อึ๊บ
คนยืน
ไปไหนน่ะไปไหน
สบาย
เฟิร์สอย่าโดดนะ
ไปหาแดดตาก ไปอาบแดด
อืม มันหนาวตากแดดแล้วน่ะ หนาวหนาวตากแดดไปก่อน ไปไปดิ
หนาวก็ทนอ่ะ
ดูดิเฟลลี่จะว่ายไปหาพ่อจ๋าได้ไหมเดี๋ยวนะพ่อก็เดินมาใกล้เรื่อยเลยอะ <laughs> เออเออพอพออ๋องไปบอกพอพอพอไปแล้วไปแล้วไปแล้วอึ๊บอึ๊บ มันเดินนี่วะ <laughs> เดี๋ยวพี่เฟิร์สไปแล้วพี่เฟิร์สไหลไปแล้ว เฟลลี่ใช้เดินเอาเฟลลี่ไม่ได้ว่าย
เอาใช้มืออย่างนี้
เดี๋ยว
ใช้มือแบกแบก
เฟิร์สไปหาเชือกแล้ว ตรงนั้นมีเชือกตรงนั้นมีเชือกครับ
ไหนอะ
นะ
โอ้มันไปได้แล้วเฮ้ยมันไม่กลัวแล้ว
เฟิร์สระวังไหลลงฝั่งนู้นนะลูก อ๋อ
อ๋อ
น้ำตื้น
โอ้ โอ้โหกูฝันโทรเรียกแม่มาตีสี่
โตทำไม
โอ้ยแล้วฟิล์มมันตื่นแล้วเหรอเอามาเอา
อ๋อ
แม่ลืมเอาออกไว้ให้บอกหลายวันแล้ว
อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวลื่น
หรือมานอนบ้านตรงนี้เหรอ ของเมย์ใช่ไหม
นี่ ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้ว <laughs> อันนี้แกล้งแล้วเนี่ย อันนี้แกล้งแล้วเนี่ย น่ะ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 
สั่นจริงหรือสั่นเล่น
สั่นจริงใช่ไหม
หัวสั่นจริงพยักหน้า
อึ๊บ
ตายแล้วตรงไหนดูหน้าอะไรติดตาเนี่ยลูก
อันนี้
มาถอดมาถอด
นักแกนุ่นผ้าผืนใหญ่ พี่เฟิร์สกับเฟลลี่ก็เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดูหน้า ดูหน้าน้อง น้องงอน น้องงอนแม่แม่ไม่เอาชุดบอลมาก็แม่ถามเฟลลี่แล้ว
ไม่ต้อง
No. แต่แม่ถามเฟลลี่แล้วว่าเฟลลี่จะใส่ชุดไหนชุดนี้ไหมหรือว่าชุดบอล แต่เฟลลี่บอกว่า เอาชุดสวย เฟลลี่บอกแม่อย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่เฟิร์สอะไรอ่ะ
เอาอะไรครับถามได้นะลูก
ลูกอม
ยกกระปุกเลยเหรอ
ไม่
อ๋อค่ะ
ลูกลูกอมมาละห้าบาทครับ
จะเรียกลูกอมไหมคะมาดูก่อนมา มาเถอะ เร็ว
จะได้อะไรอ่ะ
<laughs> งอนหนูเรื่องเสื้อผ้านะ
โอ้โหเสื้อผ้าทางนู้นน่ะเยอะแยะเลยลูกมีแต่ชุดสวยๆอ๋อ
เอาเอาชุดมาให้ผิด ก็เลยงอน
หนูหนูไปดูนู่นนะลูกมีแต่สวยๆเลยของผ้าเด็กนู่นน่ะเสื้อผ้าคุณยายขายอยู่นู่นลูก
มาเร็วจะกินอะไร
ซื้อใหม่
สิบบาท
เอาหรือเปล่า น่ะพี่เฟิร์สหน้าพี่เฟิร์สเลือกให้น่ะอย่าเรียกไปแย่งพี่เขานะเอาติดไปให้น้องก่อน เอาติดไป จะเรียกอะไรคะ
เดี๋ยวบอกนะว่าเป็นของเล่นแน่นอน
<laughs> ไหนอะ มีของเล่นกุ้งกริงกุ้งกริงด้วย เอาขนมเนี่ยแหละ
เอานี่ไหม
เนี่ยที่พี่เฟิร์สมีไฟนะก็ติดไปดีเฟนลี่เออ
ของพี่มีไฟนะ เอาไหม
คนละอันค่ะ
เอา
เอออ่ะ
ไหนห่อเล็กๆห้าบาทลูกยำยำช้างน้อยก็ห้าบาทห่อเล็ก ถ้าห่อใหญ่
แม่แล้วก็ไปซื้อที่ระบายสี
เฟนลี่ อืม
เอาเปล่ายังกระต่ายเปล่า
<laughs> ไม่เลี้ยงแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อไปซื้อสายใหม่ซื้อแล้ว
อันอันนี้เนาะสองอัน
มันเป็นไฟนะลูกอันนั้นเป็นไฟ
จ้ะ
ต้องดึงออก
เท่าไหร่จ๊ะ
เดี๋ยวมันจะมีไฟ
ไหนคะ
ไปดึงให้นะ
สองจ้ะ
กี่บาทคะ
อ่ะพี่เฟิร์สตังไปจ่ายตา
นี่ มีไฟ
ไฟ
โอ้
มีไฟล่ะไหน
มีไฟเฉย
ของเฟลลี่ไฟสีอะไร สีน้ำเงินของพี่เฟิร์สไฟสีอะไรสีแดง
ระวังจะเป็นไฟนะ
ป่ะ
ไป
ไปเอาของไปไว้ที่รถก่อน
เอากุญแจมา
หึ เขาไม่ได้กุญแจรถมา
อ่ะ
เดี๋ยวไปเอาแป๊บนึงได้ไหม
ไม่ร้อนอ่ะ
เดี๋ยวไปวางไว้ข้างล้อ ถ้าเปียกไปเจอไม่ต้อง
แม่ร้อน
เออ ไปเดี๋ยวไปดูสายใหม่ร้อน
ร้อน
ไม่ใช่แหละ <laughs> ที่บอกร้อนใช่ไหมรู้นะ
อืม
เราจะเป็นหวัดไหมเล่า
ไม่เป็น
แกได้ไหมคะ ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน
อืม อ่าทางนั้นแลกกับสีแดงไหมล่ะ
อาถุง
ไม่ใช่ฟ้า
อ๋อเอาแล้ว สายรัดมันไปไหนล่ะลูก
ไม่รู้มันหลุด
ป่ะเดี๋ยวไปดูดิมีอะไรอีก <laughs> ไอติม ป่ะเดี๋ยวดูไอติม ถุง สีแดง ไปดูไอติมก่อน อะไร
เอาเรือ
เอาเรือเหรอ
<laughs>
เอาเรือ
ไปเรียกอะไรคะ
เอาเรือ
เอาเรือ
ของหนูเนี่ย
ถือดีๆถือดีๆ
ครับ ไหนดูดิ โอ
เรือ้จีนด้วย
ไหนลองชิมดิ
อืม
เป็นไง
เดี๋ยวเปื้อนเสื้อเดี๋ยวเปื้อนเสื้อ
อร่อยอย่าน้องเจ๊แม่
ระวังเลอะ
เดี๋ยวไปเห็นน้อง
เฮ้ย เรือกินได้
ก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> โอ้
เอาอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เอาวานิลาใส่ช็อกโกแลตค่ะเรือเหมือนกัน
อันนี้เหรอคะ
ใช่
วานิลาช็อกโกแลตนะคะ
อันนี้ของหนูอันนี้ของเออ
จำได้ใช่ไหม น้องไม่ปิดไฟเหรอ
ปรับไฟไม่ได้
เปิด เฟรลี่นั่งกินไอติมนะ อร่อยไหมล่ะ
เดี๋ยวกลับไปก่อน
อร่อยเปล่า
น่าจะเป็นวันจันทร์หน่อยก็ฉีดได้แล้วมีความชื้นอยู่ อืม
หิวข้าว กินผักด้วย เอาแรงก่อน ไม่ สนใจสายไหม ถุงเท่าไหร่คะ
ยี่สิบอ่ะ
อ่ะ พี่เฟิร์ส เอาไปเนี่ย เอา
อันไหนคะ
ไปเรียกสีอะไรคะ สีม่วง
เขาดูอะไรเนี่ยเป็นสีเขียวอะ
ก็สีเขียว เขียวมิ้นท์น่ะ
หนูบอกว่าสีฟ้า
สีฟ้า
อ่ะ
ครับ
ยายหยิบ ให้ถุงไม่ได้ห้าสิบ
เอาไปอีกถุงหนึ่งก็ได้แต่เอา พี่ปันเอาสีเหลืองเนาะ
แล้วเอาสี
เอาไปให้พี่ปันฝากยายแดงไปให้พี่ปันนะคะ
อันนี้มันเหมือนกัน
ไป ไหนดูดิ โอ้ได้สายไหมกลับบ้าน แต่เราจะกลับบ้านกันแล้วเนาะ
ได้เอ้าทำไมอันนั้นอยู่ตรงไหน
ไป ไปรี <laughs> เอาไปฝากพี่ค่ะ มา